สวัสดีทุกคนสบายดีเถอคสบายดีตอนนี้เรากะหลังจากที่ห่างหายไปจากช่องนี้ท็โดนแล้วเนาะตอนนี้เรากะกลับมาอีกเชนึง ต่อไปครับีเอาคลิปลงช่อง YouTube ให้หลายๆขึ้นอากาศจะมาเห็นสมอ่ยุย่ำกันมันบอาๆมาเลาทีนัจะสอบดูรูรบายสินั่จะบอยนันจะสบามเล่าทาดรบางเนงจากหนังจากว่าคานเลี้ยงลูกยุ่งับ การเลี้ยงลูกสองคนล้ะก็โบได้ลงคลิปช่อง YouTube เลยลินแต่ f c e e o o o แล้ะกั TikTok อส่วนหลาย Ig กับบได้ลินช่วงนี้นะลินแต่สองอยางกับแบบบบมีเวลาแล้วช่วงนี้ก็ขายเครื่องออนไลน์เนี่ยกับมมีเวลาปันใดเนาะกับยังกับยากเฮตุแต่เป็นเบลูโอนในะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบใจเขามากร้วนๆใช่นะอยากเฮตดเนาะล่ะก็ อยากเอาคลิปลงแล้วก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้กับทุกคนนําว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีมันเป็นจังไหนแน่ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีซีซีข้าวซีปีแล้วเนาะก็ะจะมาแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่ว่าเออมาอยู่เกาหลีอย่างแต่ว่าใครสนใจยังหูยังเกี่ยวกับในประเทศเกาหลีก็สอบถามเข้ามาได้นะถ้าว่าหูคอยดก็จะตอบหรือว่า เป็นยังขึ้นมาเอาหัวยุเกาหลีหรือว่าตัดชินใจยังไดมาเอาหัวย่เกาหลีไปเกาหลีย่านโบย่านเขาไปข่าโบยังสามารถถามกันเข้ามาได้เลยหรือว่าไผ่สงสัยอย่างเกี่ยวกับยุเกาหลีว่าเอาพวัวเกาหลีไปจังหดแนะ่ยุเกาหลีเขาไปข่าโหรือว่าเขาขัางไว้ในเฮือนโบยังเราแบบ คนก็รีบเป็นต่ายานวาอย่างก็สามารถสอบถามเ้ามาได้แลวก็ะจะเห็ดคลิปมาตอบให้เนาะถ้าใครสงสัยข้อใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในคลิปนี้เลยเนาะจะมาเห็ดคลิปหลายอย่างดูแต่ว่าบางที่็คิดคอนเทนต์บอกว่าสิเฮ็ดคลิปอย่างเป็นจั้งไดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้แน่เนาะเป็นกำลังใจให้แน่หลัก็ มามีส่วนห่วมนํากันทุกคลิปเลยเนาะถ้าอ่านคอมเมนต์ความคิดเห็นทุกคนอยู่จังไหนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับส่องลาวซูจูบูคนใหญ่เนาะเป็นส่องลาวไม่ว่าลาวกหลีคลิปทุกคลิปจะไปได้กันจะไปได้กันต้องมทุกคนสนับสนุนเนาะคอมเมน แล้วค่อยเฮ็ดคลิปละบ่มีคนกดไลค์บ่มีคนกดแชร์ค่อยกับบุญาาเ็ดอีกครั้เฮ็ดคืิดกันยังไงเซลอย่าลืมกดไลค์ <c oughs> กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาสามคนเลยอ <c oughs> ต่อไปครอบใจ